สวัสดีจ้า มาชมบรรยากาศยามเย็นกันนะคะ ตะวันก็ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วนะคะ บรรยากาศนะคะอันนี้ เมฆสวยงามมากเลยจ้ะ ที่ท้องฟ้าด้านนู้นนะคะ ตะวันก็จะลับขอบฟ้าแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเพิ่งจะ 5:30 เองนะคะ แต่ว่า ท้องฟ้าก็ครึ้มๆเลยนะคะ บรรยากาศ ครึ้มๆนะคะ แอดก็เดินออกมานะคะ รับลมนะคะก็ ถางหญ้าเพิ่งเสร็จค่ะ พอจะรดน้ำต้นไม้ปรากฏว่า น้ำไม่ไหลค่ะ วันนี้เขาซ่อมถนนในหมู่บ้านกัน แอดก็ไม่รู้ โอ้ยถางหญ้าเสร็จ รีบนะคะ เพราะว่ามันค่ำเร็วนะกะรดน้ำต้นไม้ด้านหลังบ้าน จะสลับกันรดเมื่อวานรดหน้าบ้าน วันนี้รดหลังบ้าน ปรากฏว่าไม่ไหลค่ะ ก็เลย เดินดูรอบๆนะคะ เดินดูชายถนน ตรงนี้สวยมากนะคะอ่าวนี้สวยมากนะคะ ยามเย็น ยามเย็นท้องฟ้าสวยงามนะคะ เดินเล่นรับลมหน่อย ช่วงเย็นแอดไม่ค่อยได้เดินออกมาด้านนอกเลยนะคะ ทำงานเสร็จก็มืดนะรดน้ำต้นไม้ถ้าปกติแอดได้รดน้ำก็ค่ำพอดี <laughs> ค่ำพอดีนะคะ อยู่ที่นี่ก็แบบไม่ค่อยมีเวลาได้ว่างนะคะ เพราะว่าต้องทำงานบ้านด้วยถางหญ้าทำดูแลแม่ทำอาหารนะคะ บ้านทำความสะอาดบ้าน มีเวลาก็ ทำคลิปลงคลิปนะคะ แล้วก็ไป เยี่ยมชมเพื่อนๆกันบ้างนะคะ อันนี้ก็ เดินมานะคะ เรามาชมกันว่าบรรยากาศนะคะ ยามเย็นนะคะ ตอนเย็นกับ ตอนเช้า มันจะเหมือนกันไหมนะคะ สวยงามเหมือนกันไหม บรรยากาศยามเย็นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ท้องทุ่งนายามเย็นนะคะ เดินนะคะข้ามฟากไปแล้วนะคะ กลับไปฝั่งบ้านแอดแล้ว เดินเข้าบ้านแล้วนะคะ ชมกันนะคะท้องฟ้า ไปไหนมาพี่ ถ่ายคลิป
ถ่ายวิวเล่น
ถ่ายลงทำคลิปลงช่อง YouTube จ้ะพี่
ต้องเปิดไฟอะสวยเหรอ
ใช่เนี่ย ช่วงตะวันตกดินน่ะกับตอนพระอาทิตย์ขึ้นช่วงเช้าอะสวย สวยนะคะ วันนี้ท้องฟ้าสวยค่ะด้านเขาเรียกด้านทิศตะวันตกนะคะวันนี้ มันสีมันออกเทาๆนะคะแปลกดีอะแต่ว่ามันสวยนะคะ ก็ มาชมบรรยากาศยามเย็นด้วยกันนะคะ ก็ต่างจังหวัดนะคะเขาจะมีเสน่ห์ในตัวของเขานะคะ นี่ก็เป็นญาติเมย์นะคะก็มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะจ๊ะ วันนี้ท้องฟ้าสวยงามนะคะโอ้โห อากาศบรรยากาศแบบครึ้มๆนะคะ อากาศรอบๆบ้านเลยนะคะวันนี้ สวยงามนะคะ โดยเฉพาะด้านทิศเนี้ย ถ้าต้นไม้ไม่บังนะคะทิศตะวันตกตอนช่วงตะวันตกดินก็มันก็จะสวยมากเลยนะคะ มันจะติดอย่างนี้นะคะ บ้านญาติกันนะคะ นี่ค่ะ ตรงอ่าวนี้นะคะ เนี่ยโซนเนี้ยแอดชอบมากที่สุดเลยตรงเนี้ย อ่าวเนี้ย สวยมากนะคะ โอเคนะคะวันนี้แอดก็ขอจบนะคะพามาเดินชมบรรยากาศ ยามเย็นนะคะหน้าบ้านนะคะนอกบ้านหน้าบ้านด้านหน้านะคะเป็นสนามหญ้าเวลาจะมีงานจัดงานอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้สนามตรงนี้นะคะเพราะว่าจะเป็นบริเวณที่แบบกว้างตอนลูกชายแอดบวชก็จัดที่เนี่ยค่ะ ก็จัดตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีลานจอดรถ ให้ฟากนู้นนะคะก็จะไถที่นานะคะของญาติกันนะคะช่วงแบบไม่ได้ทำนาอะไรเงี้ย ก็จะไถเป็นลานจอดรถไว้ให้นะคะถ้าจะมีงานนะ โอเคนะคะวันนี้แอดก็ขอจบคลิปนะคะ เยี่ยมชมบรรยากาศยามเย็นไว้ เท่านี้ก่อนนะคะบ๊ายบายจ้า